สวัสดีครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะฮะกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ เราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมีสองสาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับห่างกันอยู่แปดกิโลเมตรนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สามนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยทั้งใน YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับวันนี้เรานำเสนอกับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานบนนะครับ เอส ดี หนึ่งแปดสอง เอช นะครับเป็นรุ่นคานสูงนะครับยกสูงมากเลยนะครับ สำหรับใครที่เอาไปใช้งานนาหรือไร่มันก็ได้นะครับ อันนี้สภาพเดิมๆนะครับสีสันเดิมๆมีรอยสนิมบ้างนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ นี่ฮะอันนี้สีสันเดิมๆเลยนะครับลูกค้า ทะเบียนนะครับต่อเต่าคนละครังเก้าสี่หนึ่งห้ากำแพงเพชรนะครับ ด้านท้ายนะครับดุมล้อไม่มีการถอดนะครับ เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับลูกค้า คานบนก็เหมาะนะครับ สูงกว่าคานบนปกติด้วยนะครับรุ่นนี้แล้วก็คานมีความแข็งแรงนะครับเหล็กหนานะครับ เหมาะกับการใช้งานดันดินก็ได้นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นอุปกรณ์ผานพรวนนะครับเป็นรุ่น ดี เอช สองสี่ สองสี่ห้า นะครับ หก เอช วี พัทนะครับเป็นรุ่นขยับ ขยับบัวผานได้นะครับเป็นห้าใบก็ได้หรือหกใบเต็มก็ได้นะครับ ใบมีดคันบนพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ปีหกหนึ่งนะครับใบมีดคันบนยกสูง นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้สนใจติดต่อสอบถามที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ นี่ครับท่อนคลัตช์เดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะฮะ รุ่นคันบนพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู นี่เลยครับ ยกสูงมากเลยครับ เครื่องสี่ล้อใช้งานได้ปกตินะครับ ใครสนใจนะครับ แอล ห้าสิบ นะครับใบมีดคานบนสูงๆนะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับนี่ฮะคานบนนะครับสูง สูงมากเลยครับ นะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า สนใจติดต่อสอบถามมาได้ราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ